จะทำยังไงเมื่อเพื่อนของเราถูกจับตัวไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกมไอศครีมภาคที่
Hi, Jay!
2 วันนี้เราจะพาทุกคนไปช่วยเหลือเพื่อนๆกันอีกแล้วไปดูกันซิว่าเพื่อนๆเราถูกจับตัว
Are you coming to play? The boys are in the secret lair.
ไปอีกครั้ง
My brother has told me he has something to tell me.
เราจะสามารถ ช่วยเพื่อนๆได้หรือเปล่านะ มาพร้อม
Well, <laughs> it sure is silly.
แล้วก็ไปดูกันเลย
Well, you know what?
ขั้นตอนแรกให้เรานำผ้าปูที่นอนมาผูกกับหน้าต่าง เมื่อเราผูกเสร็จแล้วให้เราปีนลงไปที่ด้านล่าง ต่อไปให้เราเดินไปหยิบแผนที่และแอบขึ้นไปที่หลังรถ เราต้องไปแบบเงียบๆนะ เมื่อเราขึ้นไปที่หลังรถก็ให้นำแผนที่ใส่เข้าไป จากนั้นให้กดแผนที่ไปที่ store เมื่อเรามาถึง store ให้เราหาทางเข้าไปในบ้านโดยเดินผ่านประตูเข้าไป จากนั้นให้เราตามหาครีม ครีมจะแอบอยู่ตามลิ้นชักหรือจะวางอยู่ในกล่องเครื่องมือ เมื่อเราเจอแล้วให้เราหยิบครีมออกมา จากนั้นให้เราเดินมาที่เปที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน มันจะมีตะแกรงเหล็กอยู่ ให้เราตัดสายไฟออกไป ให้เราเปิดตะแกรงเหล็กออก เราจะพบกับเทียนไข ให้เรานำเทียนไขไปไว้บนรถ อย่าให้เจ้าคนขายไอศครีมจับได้ เมื่อเรานำเทียนไขมาแล้ว
What will the ice
จุดต่อไปก็คือเราจะไปกันที่โรงหนัง ที่นี่จะมีของ2ชิ้นที่เราต้องตามหา นั่นก็ คือประแจ
Out of here, please!
L และก็น้ำหอม ซึ่งของ2อย่างนี้จะอยู่หลังกระโปรงรถ เราจะต้องตามหาตามรถแต่ละคัน ประแจ L จะอยู่ในกล่องเครื่องมือหลังรถ เมื่อเราเจอแล้วให้เรานำกลับไปที่รถอีกครั้ง ต่อไปให้เราตามหาขวดน้ำหอมรูปหัวใจ เมื่อเราเจอแล้วให้เรานำกลับไปที่รถ
What will the ice cream maker want from me?
จุดต่อไปที่เราจะ ต้องไปก็คือโรงละครสัตว์ เมื่อเรามาถึงโรงละครสัตว์เรียบร้อยแล้ว ให้เราหยิบประแจ L มาที่หน้าห้องที่เขียนคำว่าเดล เราจะต้องนำประแจ L มาวางไว้ที่หน้าประตูก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อเราวางเสร็จเรียบร้อย ให้เราตามหาคีย์การ์ด คีย์การ์ดรูปมังกร มันจะซ่อนอยู่ในถังขยะ ให้เราตามหาตามถังขยะ จนกว่าเราจะเจอคีย์การ์ดรูปมังกร เมื่อเราได้คีย์การ์ดแล้วให้เรานำมาเปิดที่ห้องการ์ตูนคันเจียน ซึ่งในห้องนี้จะมีเพื่อนเราอยู่2คน เมื่อเปิดประตูแล้วให้เรากลับไปที่รถนำน้ำหอมไปให้กับไม้ เราจะต้องนำ น้ำหอมขวดรูปหัวใจไปให้กับไม้หรือเด็กผู้ชายใส่แว่น
From me?
เมื่อเรามาถึงให้เราคุยกับไม้
What's up, Jay? I have a rare piece that I found out there. Surely you know what to do with it. If you bring me something pretty,
เราจะต้องคุยกับไม้ 2 รอบ
I'll give it to you. Super cool. Sure. I could do something with this.
แล้วไม้จะให้บางอย่างกับเรา นั่นก็คือลูกบิดลิ้นชัก เมื่อเราได้ลูกบิดลิ้นชักแล้ว ให้เรานำลูกบิดลิ้นชักไปไว้ ที่รถก่อน
What will the ice cream maker want from me?
ต่อไปเราจะต้องไปตามหาอาหารแมว ซึ่งจุดที่เราจะต้องไปตามหานั่นก็คือ ตรงข้ามกับโรงละครสัตว์จะมีตึกอยู่ ให้เราขึ้นบันไดข้างตึกไป เราไปที่ชั้น2ซ้ายมือจะมีประตู อาหารแมวจะอยู่ในห้องครัว
Ice cream fun.
เมื่อเราเจออาหารแมว ให้เรานำกลับไปไว้ที่รถ
Jay, help me out of here, please!
เสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ห้องเดิมเราจะต้องตามหาไม้แขวนเสื้อซึ่งไม้แขวนเสื้อจะอยู่ในห้องนั่งเล่นเราจะพบว่าจะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ให้เราเปิดเข้าไปและหยิบไม้แขวนเสื้อออกมาได้เลย เมื่อเราได้ไม้แขวนเสื้อแล้วให้เราเดินขึ้นไปที่ชั้น3เราจะพบว่ามันจะมีบันไดให้เราขึ้นบันไดไปและมองหาสายไฟให้เราโรยตัวไปที่หลังคาโรงละครสัตว์จุดนี้เราต้องกดกระโดดลงจุดที่ผ้าของหลังคาขาดให้ได้ไม่งั้นเราจะไม่ผ่าน เมื่อกระโดดลงมาได้แล้วให้เราเข้ามาที่ด้านในโรงละครสัตว์จากนั้นให้เราทำการเลื่อนรถเข็นสัตว์จะพบว่าจะมีท่อสำหรับลงไปใต้ดินให้เราลงไปที่ด้านล่างเมื่อเราลงมาแล้วให้เราตามหาทางลับจะมีช่องที่ปิดเอาไว้ให้เราเปิดออกแล้วเราเข้าไปที่ด้านในเมื่อเราเดินเข้ามาอีกฝั่งเราจะพบกับถังแก๊สที่ถูกล็อกเอาไว้ให้เราขึ้นบันไดไปที่ชั้นบนและเปิดประตูที่ล็อกออกเราจะพบกับประแจ L ที่เรานำมาวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกให้เราหยิบประแจ L แล้วนำไปไขที่ถังแก๊ส จากนั้นให้เรานำถังแก๊สกลับไปที่รถเมื่อเรานำถังแก๊สกลับ มาที่รถแล้วจุด
What will the ice cream maker want from me?
ต่อไปที่เราจะไปก็ คือ สุสาน เมื่อเรามาถึงสุสานให้เราหยิบอาหารแมวและออกไปตามหาแมวจุดสังเกตแมวจะอยู่บนต้นไม้ เมื่อเราเจอแมวแล้วให้เรานำอาหารแมวไปไว้ที่หลุมศพของคุณยายจากนั้นเจ้าแมวก็จะเดินลงมากินอาหาร เมื่อเจ้าแมวลงมากินอาหารแล้วให้เราจับเจ้าแมวไว้แล้ว นำเจ้าแมวกลับ
What will the ice cream maker want from me?
ไปที่รถพร้อม กับกดแผนที่ไปโรงหนังอีกรอบ เมื่อมาถึงโรงหนังให้เรามองหาบ้านที่เขียนชื่อว่ามิวบูให้เราเข้าไปข้างในเราจะเห็นตุ๊กตาแมวที่มันร้องอยู่ให้เรานำแมวตัวจริงไปเปลี่ยนกับตุ๊กตาแมวจากนั้นให้เรานำตุ๊กตาแมวกลับไปที่รถให้เรามุ่งหน้าไปที่สุสานอีกรอบ มาถึงสุสานแล้วขั้นตอนแรกให้เรานำเทียนไขไปวางหน้าหลุมศพคนขายไอศครีมเมื่อเราวางเสร็จแล้วเจ้าคนขายไอศครีมตัวจริงก็จะมาจุดเทียนไขเคารพศพจากนั้นเมื่อมันจุดเทียนไขมันจะทิ้งไม้ขีดเอาไว้เมื่อเจ้าคนขายไอศครีมจุดเทียนเสร็จเรียบร้อยให้เรากลับไปที่รถอีกครั้งจากนั้นให้เรานำถังแก๊สไปวางไว้ที่เสาข้างโบสถ์จุดสังเกตก็คือเสาข้างโบสถ์จะอยู่ตรงกำแพงที่แตกร้าว
Out of here, please.
เมื่อเรานำถังแก๊สมาวางแล้วให้เรากลับไปที่รถอีกครั้งจากนั้นให้เราหยิบตุ๊กตาแมวไปใส่กับถังแก๊สที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้เมื่อเราได้2อย่างมารวมกันชิ้นต่อไปก็คือให้เราไปหยิบไม้ขีดที่เจ้าคนขายไอศครีมทิ้งไว้แล้วนำมาใส่ที่ถังแก๊สกับตุ๊กตาแมวให้เร็วที่สุดหากใส่ไม้ขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดไปที่ตุ๊กตาแมวจะทำการส่งเสียงและขยับไปมาจนทำให้ถังแก๊สระเบิดและทำให้กำแพงพังเมื่อกำแพงพังลงให้เรากลับไปที่รถเพื่อไปเอาลูกบิดลิ้น
Please! What will the ice cream maker want from me?
ชักที่เราเก็บเอา ไว้เมื่อได้ ลูกบิดลิ้นชักมาแล้วให้เราเข้าไปที่โบสถ์แล้วนำลูกบิดลิ้นชักไปใส่ที่ตู้ที่ลูกบิดมันหายไปเมื่อเราเปิดตู้ออกมาเราจะพบกับกุญแจกุญแจนี้เราจะใช้สำหรับปลดล็อกเพื่อนของเราที่ถูกจับเอาไว้จากนั้นเมื่อเราได้กุญแจให้เราขึ้นไปที่รถได้เลยแล้วกดแผนที่กลับไปที่บ้านเท่านี้ภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้ว
Jay, help me out of here, please!
No, I can't. If I jump with the fan running, I will hurt myself.
แต่ถึงแม้ครั้งนี้เราจะช่วยเพื่อนเราไม่สำเร็จครั้งหน้าเราจะต้องช่วยเพื่อนเราสำเร็จแน่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Leö Gaming ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister!
Yes, it's her. How did it in there? I don't understand how it could happen.
<gasps> Wait! Liz! Hey! Ugh! Screw this.